ปฏิบัติการชีววิทยากล้องจุลทรรศน์ สอง สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ นักศึกษาจะต้องสามารถวัดขนาดของจอภาพได้นะคะคำนวณขนาดของ หนึ่ง ช่อง Ocular Micrometer ได้นะคะ และ สามารถวัดขนาดของตัวอย่างนะคะ ในปฏิบัติการนี้ที่กำหนดให้นะคะ ได้อย่างถูกต้อง ค่ะสำหรับตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นวิธีการวัดขนาดของ diameter of field นะคะ หรือค่า ดี เอฟ ด้วยเครื่องมือที่เป็นชนิดไม้บรรทัดนะคะ ที่กำลังขยาย สี่ เท่านะคะ ส่วนที่สองเป็น stage micrometer นะคะ จะ นำมาวัดที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่านะคะ และ การคำนวณจากค่า เอฟ เอ็น นะคะ โดยค่า เอฟ เอ็น จะระบุที่บริเวณ eyepiece นะคะ ค่ะสำหรับตอนที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นการวัดขนาด diameter of field นะคะ of view โดยอะไรคะ เป็นพื้นที่จอภาพนะคะ โดยใช้กำลังขยายที่ สี่ เท่า นะคะ นักศึกษาจะต้องนำไม้บรรทัดนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดวางบน mechanical stage นะคะ แล้วก็ส่องไปที่กำลังขยาย สี่ เท่า ทำการนับจำนวนช่องที่เรามองเห็นบนจอภาพนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมุติเรานับได้ ห้า ช่องนะคะ เรานำจำนวน ห้า ช่องนะคะ บันทึกผล โดยนะคะ ที่กำลังขยาย สี่ เท่าเนี่ย จะพบค่า ดี เอฟ เท่ากับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ตามหน่วยวัดนะคะ ในขณะที่กำลังขยาย สิบ เท่านะคะ และ สี่สิบ เท่าเนี่ย เราจะไม่สามารถ มองเห็นภายในพื้นที่จอภาพได้ เราจะใช้นะคะ สมการที่อาจารย์กำหนดให้คำนวณหาแทนนะคะ โดยกำหนดให้นะคะ ค่า ดี แอล เป็น diameter of field นะคะ ที่กำลังขยาย สี่ เท่านะคะ เป็นกำลังขยายต่ำ ส่วนค่า ดี เอฟ นะคะ ที่กำลังขยายสูงนะคะ ก็คือ สิบ เท่าและ สี่สิบ เท่านะคะ โดยเทียบกับ สี่ เท่า นะคะ ส่วนค่า เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็คือเป็นกำลังขยายต่ำ นะคะ ของ objective lens นะคะ ที่กำลังขยาย สี่ เท่านะคะ และค่า เอ็กซ์ เอช นะคะ เป็นกำลังขยายสูงนะคะ ก็คือกำหนดให้เป็น สิบ เท่าและ สี่สิบ เท่านะคะ โดยวิธีการคำนวณนะคะ นักศึกษาก็แทนค่าไปเลยนะคะ ตามสมการที่อาจารย์ให้นะคะ ค่า ดี แอล ที่เราหาได้จากกำลังขยายต่ำก็คือเท่ากับ ห้า ใช่ไหมคะ ที่เรานับได้ ในพื้นที่จอภาพนะคะ คูณด้วย ค่า เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ก็คือเป็นอะไรคะ กำลังขยายต่ำนะคะ ก็คือให้ ค่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ก็คือ สี่ เท่านั่นเองนะคะ หารด้วย เอ็กซ์ เอช นะคะ เอ็กซ์ เอช ก็คือเป็นกำลังขยายสูงในส่วนที่เราต้องการหาก็คือ สิบ เท่านะคะ ก็แทนค่าไปเท่ากับ สิบ นะคะ จากนั้นนะคะ ค่าที่ได้ก็คือ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ สำหรับค่าที่ได้นะคะที่กำลังขยาย สิบ เท่าก็มาหาขนาดของพื้นที่จอภาพนะคะโดยสูตร พาย r กำลังสองนะคะซึ่งนะคะ พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r หาได้จากไหนเราต้องหา r ก่อนนะคะก็คือกำลังขยายที่เราหาได้นี่แหละนะคะหารด้วยสองนะคะที่เราวัดได้ก็คือค่า ดี เอฟ นะคะก็คือสองหารสองเท่ากับหนึ่งนะคะจากนั้นก็นำมาเข้าสูตร พาย r กำลังสองนะคะหนึ่งกำลังสองคูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ มิลลิอาจเป็นตารางมิลลิเมตรนะคะเด็กๆเพราะว่ามันยกกำลังสองนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ทำการคำนวณเหมือนเดิมนะคะที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่าแล้วก็ มาหาพื้นที่ของจอภาพเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับการหา diameter of field ก็คือค่า ดี เอฟ นะคะโดยใช้เครื่องมือ Stage Micrometer นะคะโดย Stage Micrometer นะคะลักษณะก็จะคล้ายสไลด์นะคะสไลด์สองแต่ ตรงกลางนะคะเด็กๆจะมีจำนวนสเกลกลมๆเล็กๆนะคะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะไม่สามารถเห็นสเกลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราส่องที่กำลังขยาย นะคะตั้งแต่สี่เท่าสิบเท่าหรือ สี่สิบเท่าเราจะเห็นสเกลชัดเจนนะคะซึ่งสเกลเนี่ย แต่ละช่องนะคะก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ภายในช่องจะประกอบไปด้วยสเกลเล็กๆนะคะตรงนี้ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยช่องนะคะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่เราจะ นำมาใช้วัดนะคะ ค่ะเราก็มาดูตัวอย่างนะคะก็คือการใช้เครื่องมือ Sage Micrometer นะคะหาค่า ดี เอฟ นะคะ ที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่านะคะ อาจะเห็นได้ว่านะคะที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่านะคะนักศึกษาจะต้องนับจำนวนช่องนะคะภายในพื้นที่จอภาพวงกลมที่เราเห็นนะคะ สมมุตินะคะเรานับได้ สี่สิบหก ช่องนะคะอาจารย์บอกแล้วกำหนดให้ว่าถ้าจำนวนช่องที่เรานับได้เราจะต้องคูณด้วยอะไรคะหนึ่งช่องของ stage เสมอซึ่งจำนวนหนึ่งช่องของ stage นะคะจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่าแล้วก็คำนวณได้เลยก็คืออะไรคะ สี่สิบหก คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก มิลลิเมตรซึ่งเราจะกำหนดค่านี้นะคะเป็นค่าที่จะนำไปใช้นะคะในการคำนวณที่กำลังขยายต่างๆต่อไป ค่ะจากจากการศึกษานะคะที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่าใช่ไหมคะเรานับจำนวนช่องนะคะของ พื้นที่จอจอภาพนะคะได้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่หก มิลลิเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ที่กำลังขยาย สี่ เท่าและ สิบ เท่าเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นสเกลของ stage ได้หรือเราสามารถใช้สมการนะคะในการคำนวณนะคะแทน โดยนะคะใช้ที่กำลังขยาย สี่สิบ นี่แหละมาคำนวณนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราต้องการหาที่กำลังขยายสี่เท่านะคะเราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะคะที่กำหนดให้นะคะแต่ว่าการแทนสมการนะคะจะเปลี่ยนจากการใช้เครื่องมือไม้บรรทัดนะคะ กำหนดให้นะคะค่า ดี เอช ค่า ดี เอช ก็คือเป็นค่า ดี เอฟ ที่กำลังขยายสูงกว่าก็คือเมื่อกี้เราหา สี่สิบ ใช่ไหมคะเราก็ใช้ค่า สี่สิบ นี่แหละแทนค่าไปเลยนะคะสมการ ศูนย์จุดสี่หก นะคะเท่ากับ ดี แอล เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะว่า ดี แอล เป็นอะไรคะค่า ดี เอฟ ที่กำลังขยายต่ำก็คือ สี่ สี่ เอ็กซ์ เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคูณด้วย เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล ก็คือเป็นกำลังขยายต่ำเราก็กำหนดให้เป็นสี่เท่าก็แทนค่าไปนะคะ หารด้วย กำลังขยายสูงนะคะกำลังขยายสูงก็คือเป็นเท่าไหร่คะสี่สิบเท่าใช่ไหมคะก็แทนค่าไป ย้ายข้างสมการเราต้องหารค่า ดี แอล ใช่ไหมคะก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก คูณ สี่สิบ หารด้วยสี่ นะคะซึ่งค่าที่ได้ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่จุดหก มิลลิเมตรเราก็นำค่านี้นะคะไป ใส่ในผลการทดลองนะคะที่ตารางที่ สองจุดหนึ่ง นะคะค่าที่ได้นะคะค่า ดี เอฟ ที่ได้จากกำลังขยายสี่เท่าจะนำไปหาพื้นที่เหมือนเดิมนะคะคือพื้นที่จอภาพก็คือ พาย อาร์ กำลังสองนะคะ จากนั้นนะคะนักศึกษาก็ทำการคำนวณนะคะเหมือนเดิมใช้สูตรที่กำลังขยายสิบเท่านะคะ ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาอะไรคะบันทึกผลการทดลองเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับตอนที่สามนะคะก็จะไม่ซับซ้อนมากเพราะว่าเราต้องการหา วัดขนาดของ ค่า ดี เอฟ นะคะจากกล้องเลยก็คือ Field Number เอฟ เอ็น นะคะโดยกล้องแต่ละชนิดเนี่ยจะมีค่า Field Number เอฟ เอ็น ต่างกันนะคะโดยสังเกตนะคะก็คือเป็น สิบ เท่าคูณ ยี่สิบ นะคะค่า ดี เอฟ ก็คือเป็น ยี่สิบ นะคะเป็น Field Number ซึ่งจะอยู่ตำแหน่ง eyepiece นะคะเด็กๆก็สังเกตนะคะเพราะว่ากล้องแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การคำนวณหาค่า ดี เอฟ นะคะเราที่กำลังขยายสี่เท่าก็คำนวณได้เลยนะคะก็ ใช้สูตรเลยนะคะก็คือ ยี่สิบ หารด้วยกำลังขยายนะคะก็คือเท่ากับ ห้า มิลลิเมตรนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็คำนวณไปถ้าเราต้องการหากำลังขยายสิบเท่าก็คือ ยี่สิบ หารด้วยสิบ นะคะสี่สิบเท่าก็คืออะไรคะสี่สิบ อ่ายี่สิบ หารด้วย สี่สิบ เท่านะคะค่าที่ได้นะคะก็ มาหาพื้นที่ของจอภาพเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บันทึกผลการทดลองนะคะในตาราง ค่ะสำหรับสรุปในผลการทดลองนะคะสมมุติว่าเรา คำนวณนะคะโดยการใช้เครื่องมือไม้บรรทัด Stage Micrometer แล้วก็การคำนวณจากค่า เอฟ เอ็น จากกล้องนะคะเราจะพบได้ว่า ค่า ดี เอฟ นะคะมีค่าที่ใกล้เคียงกันนะคะโดยพบว่า Stage Micrometer เนี่ยจะมี ค่าที่วัดได้นะคะค่อนข้างละเอียดนะคะเมื่อเทียบกับเครื่องมือชนิดอื่นๆค่ะ ค่ะสำหรับตอนที่สองนะคะก็จะเป็นการคำนวณนะคะของ Ocular Micrometer จากอะไรคะ Stage Micrometer นะคะเนื่องจากว่า Ocular Micrometer นะคะก็จะมีสเกลนะคะจะอยู่บริเวณตำแหน่ง eyepiece นะคะ นักศึกษาจะได้นะคะศึกษาที่กำลังขยาย สี่ เท่า สิบ เท่า แล้วก็ สี่สิบ เท่านะคะ อันนี้บริเวณตำแหน่งนะคะตรง Stage Micrometer Scale เนี่ยเราจะวางตรงบริเวณ Mechanical Stage นะคะส่วนที่เป็น Ocular Scale นะคะจะอยู่บริเวณ eyepiece อยู่แล้วนะคะมันจะมีสเกลบอก โดยจะแบ่งเป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ตรงหน้าตา Stage Micrometer Scale เนี่ยจะไม่มีตัวเลขบอกนะคะเด็กๆให้สังเกตดูนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Scale Ocular Lens นะคะจะอยู่บริเวณตำแหน่ง eyepiece นะคะก็เราเลนตรงนี้สามารถแกะออกมาได้แล้วก็เปลี่ยนนะคะลักษณะข้างในก็จะเป็นหนึ่งร้อยช่องแล้วก็จะมีสเกลบอกนะคะ สำหรับ ส่วนที่เป็น Stage Micrometer นะคะอาจารย์ได้พูดก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะก็แบ่งออกเป็นร้อยช่องเนาะทีนี้ก็แต่ละช่องเนี่ยก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ที่สอง สำหรับตอนที่สองนะคะก็คือเป็นการเปรียบเทียบ Ocular Micrometer กับ Stage Micrometer นะคะโดยนักศึกษาจะต้องนำ Stage Micrometer นะคะที่เหมือนแผ่นสไลด์มาวางบริเวณ Mechanical Stage ของกล้องจุลทรรศน์นะคะแล้วก็หมุนนะคะ Mechanical Stage เนี่ยให้ตรงบริเวณตำแหน่งสเกลของ Ocular Micrometer นะคะเราก็ส่องด้วยตาซ้ายนะคะอยู่บริเวณ eyepiece นะคะจากนั้นก็หมุนนะคะให้สเกลนะคะ มาอยู่บริเวณชิดกันแล้วก็นับตำแหน่งช่องนะคะที่ตรงกันนะคะโดยสมมติว่าถ้าเรานับได้นะคะห้าช่องซึ่งเราสังเกตว่าสเกลของ Ocular นะคะจะมีสเกลตัวเลขบอกนะคะเพราะฉะนั้นใน มองจอภาพเนี่ยสมมุติเรามองได้ห้าช่องของ Ocular นะคะเราก็นับจำนวนช่องของ stage ที่เราวางไปนะคะสมมุติจำนวนช่องก็จะเป็นเล็กๆประมาณนี้นะคะสมมุติเรานับได้สิบช่องนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเสมอว่าถ้าสิบช่องก็คือต้องคูณด้วยอะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรซึ่งเป็นค่าหนึ่งช่องของ stage จะต้องคูณเข้าไปนะคะ โดยนะคะเพราะฉะนั้นห้าช่องเมื่อเราคูณเข้าไปแล้วเราก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนำค่าที่ได้นะคะมาคำนวณหาหนึ่งช่องของ Ocular โดยเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งหารด้วยห้าช่องของ Ocular นะคะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากมิลลิเมตรเป็นไมโครเมตรนะคะก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ไมโครเมตรนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นขนาดหน่วยวัดนะคะหนึ่งช่องของ Ocular ที่กำลังขยายสี่เท่าเพราะฉะนั้นในปฏิบัติการนี้นักศึกษาจะต้องอะไรคะจะนับจำนวนช่องในแต่ละกำลังขยายนะคะระหว่าง Ocular กับ Stage นะคะแล้วก็ทำการ บันทึกผลการทดลองลงในตารางนะคะ ค่ะสำหรับค่าที่ได้นะคะให้นักศึกษามาบันทึกผลการทดลองที่ตารางที่ สองจุดสอง แต่ละกำลังขยายค่ะ ค่ะสำหรับตอนที่สามนะคะก็เชื่อมโยงจากตอนที่สองเนาะเพราะว่าที่กำลังขยายที่เราหาได้นะคะนักศึกษาจะต้องทำการเตรียมสไลด์สดนะคะอักษรวอแหวนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็นำนะคะ ตำแหน่งที่เป็น ocular นะคะมานับช่องวอแหวนที่เราเตรียมนะคะหลังจากที่นับแล้วนะคะให้เด็กๆนำจำนวนช่องที่คูณนะคะคืออาจารย์ใช้เฉพาะความสูงนะคะจำนวนช่องที่เราคูณ นะคะมาคูณด้วยอะไรคะกำลังขยายที่เราคำนวณจาก การทดลองเมื่อกี้ค่ะ มานะคะเสร็จแล้วเราก็จะรู้อะไรคะ ขนาดของวอแหวนนะคะที่แท้จริงนะคะแล้วก็ให้เปลี่ยนหน่วยเป็นไมโครเมตรด้วยนะคะ สำหรับตอนที่สี่นะคะเป็นการหาค่า ดี เอฟ นะคะจากกล้องสเตอริโอนะคะโดย นักศึกษาจะต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะเป็นเครื่องมือวัดนะคะวางบนตำแหน่ง stage นะคะของกล้องสเตอริโอที่ ส่องที่กำลังขยายหนึ่งเท่าและสี่เท่านะคะแล้วก็จำนวนช่องที่นับได้จากไม้บรรทัดก็บันทึกผลการทดลองเลยนะคะลงในตารางนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับค่า ดี เอฟ ที่ได้จากค่า เอฟ เอ็น จากกล้องสเตอริโอนะคะที่กำลังขยายต่างๆสมมุติถ้า ที่กำลังขยายสี่เท่าก็นำค่า เอฟ เอ็น ที่ได้จากกล้องเลยนะคะหารด้วยกำลังขยายนะคะก็คืออะไรคะยี่สิบหารด้วยสี่นะคะก็จะเป็นค่าอะไรคะ ค่า ดี เอฟ จากกำลังขยายสี่เท่าของกล้องสเตอริโอนะคะซึ่งค่าที่ได้นะคะก็จะนำมาคำนวณหาพื้นที่จอภาพเหมือนเดิมนะคะโดยใช้สูตร พาย อาร์ กำลังสองค่ะ ส่วนตารางที่ สองจุดสาม นะคะค่าที่ได้นักศึกษาก็คือนำมาบันทึกผลนะคะโดยค่า เอฟ เอ็น เนี่ยให้นักศึกษาบันทึกลงไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะนักศึกษาก็ทำการสรุปผลการทดลองนะคะขนาดของจอภาพแล้วก็ช่องของ Ocular Micrometer นะคะเมื่อกำลังขยายสูงขึ้นนะคะ